คิตตี้ คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพแรกสามีอาการยังวิกฤต เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านคิตตี้ คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของหนุ่มเอสเอาไว้ว่าพวกเราจะเดินไปด้วยกันที่รักฉันรู้หลายคนต้องการทราบเกี่ยวกับอาการของเอสและฉันต้องการอัปเดตว่าอาการของเขายังวิกฤตและแพทย์ขอให้เราดูวันต่อวันยังมีการทดสอบหลายอย่างที่ต้องทำเมื่ออาการของเขาดีขึ้นฉันจะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉันขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดเราจะต้องมีความหวังและอธิษฐานต่อไป โดยล่าสุดทางด้านคิตตี้ คริสติน่าหรือภรรยาของพระเอกดังก็ได้มีการเผยภาพแรกสามีอาการยังคงวิกฤตขณะลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาลโดยเธอได้มีการระบุข้อความซึ่งแปลเป็นไทยว่าคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันให้เธอดีขึ้นไม่ว่าเหนื่อยจะเหนื่อยบางทีก็เบื่อวาเลนติน่าน่ารักพ่อของเธอมากและเข้มแข็งที่จะอดทนเรารักคุณมากขณะที่คนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย